คุณผู้ชมครับขยับไปดูเรื่องของภัยบนท้องถนนกันบ้างวันนี้หยิบมาเตือนภัยกันเพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับแล้วก็ทางตำรวจเองก็ติดตามตัวกันอยู่เจาะข่าวเตือนภัยวันนี้นำเสนอเรื่องราวของ คลิปคลิปหนึ่งฮะ คนขับรถเก๋งสีแดงขับไปแล้วก็ไปชนกับบิ๊กไบค์ขณะที่ในโลกออนไลน์เองก็ไปขุดพฤติกรรมของคนขับรถเก๋งคันสีแดงคันนี้พบว่าโอ้โหพฤติกรรมเก่าๆที่ถูกขุดมานี่เพียบทีเดียวนะฮะมีการโชว์อาวุธปืนมีคลิปพุ่งชนรถจักรยานยนต์อีกหลายคลิปด้วยครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์รถเก๋งสีแดงขับเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ภาพจากกล้องหน้ารถก็จะเห็นว่ารถจักรยานยนต์ขับอยู่ด้านหน้าในระยะที่ไกลพอสมควรนะครับก่อนที่รถเก๋งสีแดงคันนี้จะเร่งเครื่องเข้าไปหาแล้วก็ชนกับรถจักรยานยนต์จนเสียหลักหลังจากที่เกิดเหตุครับคนขับรถเก๋งยังได้นำคลิปเนี่ยมาโพสต์ลงในโซเชียลนะครับในลักษณะที่ว่ารถจักรยานยนต์นี้เป็นฝ่ายผิดทีนี้ก็เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทีเดียวครับแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือ นี่คือเจตนา รถเก๋งคันสีแดงเจตนาชนบิ๊กไบค์หรือไม่ จนกระทั่งเรื่องราวนี้ก็ถูกแชร์กันไปในโลกออนไลน์อย่างมากแล้วก็ส่งต่อไปยังเพจสายไหมต้องรอดทีนี้ก็มีการประกาศตามหาผู้เสียหายครับก็ทำให้นายจินตการอายุ 49 ปีครับออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ เขาเล่าถึงเหตุการณ์บอกว่าระหว่างที่ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานในช่วงเช้าครับบนถนนราชพฤกษ์ขาออกเมื่อมาถึงใต้ทางต่างระดับได้ยินเสียงแตรจากด้านหลังก่อนที่จะถูกรถเก๋งสีแดงนี้เฉี่ยวชนแม้จะเสียหลักไปแต่ก็พยายามควบคุมรถเอาไว้ได้ครับหลังจากที่เกิดเหตุก็จอดรถแล้วก็พูดคุยกันครับมีการต่อว่าคนขับรถเก๋งว่าขับรถเร็วแล้วก็อันตรายแต่คนขับรถเก๋งก็อ้างว่าอยู่เลนขวาแล้วก็บีบแตรเตือนแล้วด้วย นายจินตการคนขับบิ๊กไบค์เนี่ยก็ยืนยันบอกว่าเป็นการบีบแตรระยะที่กระชั้นชิดเกินไปครับทำให้เขาหลบไม่ทันแม้จะไม่พอใจแต่ก็ไม่ได้มีการโต้เถียงเนื่องจากว่าต้องรีบไปทำงานคู่กรณีจึงถ่ายใบขับขี่แล้วก็เรียกประกันก่อนที่จะแยกย้ายกันไป นายจินตการระบุบอกว่าเมื่อเห็นคลิปจากกล้องหน้ารถในโซเชียลแล้วก็รู้สึกตกใจครับ เพราะว่าพอเห็นคลิปแล้วเนี่ยอีกฝ่ายคือขับมาอย่างเร็วฮะขับมาเร็วมากไม่มีการชะลอหรือว่าหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุใดๆทำให้เกิดคำถามเลยครับคนขับรถเก๋งสีแดงคันนี้มีเจตนาชนหรือไม่ ส่วนตนเองที่ต้องขับรถจักรยานยนต์เลนขวาเนื่องจากว่าเป็นรถขนาดใหญ่แล้วก็ใช้ความเร็วสูงแต่ปกติก็ขับอย่างระมัดระวังครับพร้อมกันนี้ก็มองว่าเหตุการณ์นี้รุนแรงเกินไปจึงตัดสินใจดำเนินคดีโดยเข้าไปแจ้งความที่สภ.บางศรีเมืองครับในความผิดฐานพยายามฆ่าเพราะมองว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยอาจมีเจตนาเอาถึงชีวิตรวมทั้งยังไปพบว่าคนขับรถเก๋งสีแดงคันนี้ เคยโพสต์ภาพ เป็นภาพอาวุธปืนครับจึงได้มีการแจ้งกับพนักงานสอบสวนเพื่อทำการตรวจสอบใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนด้วยครับ
ผมยังเดาใจไม่ได้ว่าเขาจะคุยอะไรกับผมด้วย ต้องดูเจตนาที่เขาจะเข้ามาหาเราด้วยว่าเขา จะพูดจะจาอะไรกับเรายังไง
ว่าเราจะเรียกความเสียหายยังไงกับเขาบ้างถ้าแจ้งความ หรือว่าให้เป็นด้านคดี
ให้ทางเจ้าหน้าที่ไปให้เป็นด้านคดีไปแล้วกัน
ขณะที่อีกด้านหนึ่งที่มีความเคลื่อนไหวออกมาคุณผู้ชมครับไปขุดเอาพฤติกรรมเก่าๆของคนขับรถยนต์เก๋งสีแดงคันนี้ อีซอขยี้ข่าวครับ ไปค้นหาวีรกรรมของคนขับรถเก๋งสีแดงคันนี้แล้วก็นำมาโพสต์ไว้หลายคลิปเลยครับซึ่งเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถขณะที่บีบแตรไล่รถจักรยานยนต์ไม่ให้ขับเข้ามาในเลนขวาส่วนกรณีรถเก๋งคันนี้ขับเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ของนายจินตการได้รับความสนใจอย่างมากครับ ก็มีทั้งฝั่งที่เข้าข้างรถเก๋งที่ก็มองว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยไม่ควรขับเลนขวาโดยเฉพาะบนถนนราชพฤกษ์ที่ใช้ความเร็วแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่สนับสนุนรถจักรยานยนต์ก็ยืนยันว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยเขาใช้เลนขวาบนถนนราชพฤกษ์ได้ครับรวมทั้งมองว่ารถเก๋งสีแดงนี่ขับมาเร็วเหมือนกับจงใจที่จะชนครับแล้วก็เชื่อว่าคนขับรถเก๋งเนี่ยอาจจะไม่ชอบรถจักรยานยนต์อยู่แล้วก่อนหน้าหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไปไล่ดูไปขุดคลิปเก่าๆพฤติกรรมเก่าๆเนี่ยจากคลิปต่างๆเนี่ยที่เจ้าตัวโพสต์ไว้ใน Facebook ส่วนตัว พุ่งชนรถจักรยานยนต์ไปเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 20 คลิปนะครับคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า ไม่พอใจไม่ถูกใจรถจักรยานยนต์หรือเปล่าแบบนี้ ขณะที่ทางด้านพันตำรวจโทอานนท์แพรงงามครับสารวัตรสอบสวนของสภ.บางศรีเมืองเปิดเผยว่าขณะนี้นะครับตำรวจสามารถระบุตัวเจ้าของรถยนต์สีแดงได้แล้วครับรถยนต์เก๋งสีแดงคันดังกล่าวระบุตัวได้แล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะฮะเรียกผู้ที่ถูกกล่าวหานี่มาทำการสอบสวนตามกระบวนการกฎหมายกันต่อไปครับ